ต่อไปก็เป็น อีกรุ่นหนึ่ง หน้าตาคล้ายๆแบบนี้จะเป็น สี่ศูนย์สองสาม เป็นย่าน UHF ตั้งแต่ UHF ตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์และ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็วิธีการวิธีการใช้งานก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันกับตัวนี้ แต่จะเป็นสีดำ ก็ range ของความถี่ก็จะตามที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ ก็ต้องใช้ใช้ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เพื่อ ตั้งช่องที่ที่เราต้องการ ใช้คู่ย่านเครื่อง ไอ ซี สี่ศูนย์สองสาม ย่าน U จะใช้กับเครื่อง หกศูนย์สองสาม และ เครื่อง เอฟ อาร์ หกพันหนึ่ง เครื่อง repeater นะครับ แล้วก็ส่วนวิธีใช้งานก็จะคล้ายๆกันเลย ก็ พี ศูนย์ เราสามารถโปรแกรมให้เป็น พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม สามารถโปร พี ศูนย์ ให้เป็น High Low พี หนึ่ง ให้เป็นสแกน พี สอง ให้เป็นล็อก พี สาม ให้เป็น moni หรือ เสียงบีก็ได้ ตัวนี้ก็ปุ่ม immer ปุ่มสีแดง ก็เหมือนกัน ก็จะให้เป็น ฟังก์ชันต่างๆก็ได้ที่เราต้องการหรือ ช่องคอก็ได้ ส่วนด้านข้าง ก็เป็นปุ่ม down ปุ่ม up อันนี้ปุ่ม Key พี ที อันนี้ปุ่ม moni นะครับ ส่วนข้างๆก็คือ ช่องใส่ไมค์ไมค์นอก ไมโครโฟนนอกก็จากการใช้งานก็เหมือนกันก็เหน็บไว้ก็ใช้ไมค์นอกพูดได้เหมือนกัน สายอากาศก็จะ อาจจะไม่แน่ใจว่ามันสั้นหรือยาวแต่จะเป็นของย่านย่านยู เราห้ามเอาสายอากาศมาใส่สลับกันนะเพราะมันความถี่มันจะไม่เหมือนกัน อาจจะทำให้เครื่องชำรุดได้ ส่วน volume ก็ เหมือนเหมือนกับตัวนี้ หมุน ตามเข็มนาฬิกาเปิดสุดทวนเข็มนาฬิกาปิด หน้าจอก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน วิธีการทำงานก็เหมือนกัน กดส่งกดค้างไว้ แล้วก็พูด test test วสองอยู่ไหนอะไรอย่างนี้ทำอะไรอยู่ แล้วก็ปล่อยรอให้คู่สนทนาพูดตอบกลับมา พอเขาพูดจบเราก็พูดกลับไปเหมือนกัน ส่วนแบตเตอรี่ก็ เหมือนกัน ก็จะเป็น แบตเตอรี่แบตเตอรี่ รหัส บี พี สองสามสอง ดับเบิลยู พี รุ่นนี้ ดับเบิลยู พี นี่จะเป็นชนิดรุ่นกันน้ำนะ มันจะมีมีต่อท้ายอยู่ บี พี สองสามสอง ดับเบิลยู พี รุ่นกันน้ำ จะมีวงเล็บอยู่ข้างหลัง นะครับ ก็ขั้วก็ตรงเหมือนกันก็ต้องเหมือนกันขั้วแบตเตอรี่ซ้ายขวา วิธีชาร์จก็ ก็เหมือนกับตัวนี้เลยวิธีชาร์จ เหมือนกันก็พอเสียบเข้าไปก็จะเป็นไฟสีส้ม พอเต็มก็เป็นสีเขียว เสร็จแล้ว ก็ การใส่แบตเตอรี่ก็ดันเข้าไปอย่างนี้ก่อน มีร่องเสร็จแล้วก็ดันดังแป๊ก อันนี้ แล้วเราก็ใช้งานรับส่งปกติ ก็ประมาณโดยประมาณ